รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน สุดารัตน์ ลังควงศ์ เรามาเกาะติดสถานการณ์โรคตาแดงไปพร้อมๆกันนะคะ ฤดูฝนเป็นฤดูที่พบการระบาดของโรคตาแดงมากกว่าฤดูอื่นๆ ผู้ป่วยตาแดงควรงดใช้สายตาในช่วงที่มีอาการ ไม่ควรทำงานดึก พักผ่อนให้เพียงพอ งดใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคตาแดง โรคตาแดงเกิดได้อย่างไร เกิดจากการอักเสบของเยื่อบุตา จากการติดเชื้อไวรัส เป็นกลุ่มอาติโนไวรัส ส่วนใหญ่จะติดต่อโดยตรงจากการสัมผัสน้ำตาของผู้ป่วยที่ติดมากับนิ้วมือ และแพร่จากนิ้วมือมาติดที่ตาโดยตรง ไม่ติดต่อทางการสบสายตา หรือการรับประทานอาหารร่วมกัน อาการจะเกิดได้ภายใน 1-2 วัน ระยะการติดต่อไปยังผู้อื่นประมาณ 14 วัน มักพบผู้ติดเชื้อไวรัสตาแดงในฤดูฝน ระยะเวลาของโรคจะเป็นประมาณ 5-14 วัน หากไม่มีโรคแทรกซ้อนอื่นๆ การติดต่อของโรคตาแดง คือการคลุกคลีใกล้ชิดหรือสัมผัสกับผู้ป่วยโรคตาแดง ใช้เสื้อผ้าหรือสิ่งของร่วมกับผู้ป่วย ปล่อยให้ฝุ่นละอองหรือน้ำสกปรกเข้าตา ปล่อยให้แมลงหวี่หรือแมลงวันตอมตา ไม่รักษาความสะอาดของร่างกาย โดยเฉพาะมือและใบหน้า อาการ ผู้ที่ได้รับเชื้อไวรัสจะมีอาการตาแดง เคืองตา ตาขาว จะมีสีแดงเรื่อๆ น้ำตาไหล เจ็บตา มักจะมีขี้ตามากร่วมด้วย จากการติดเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วย ต่อมน้ำเหลืองหลังหูมักจะเจ็บและบวม มักเป็นที่ตาข้างใดข้างหนึ่งก่อน แล้วจะติดต่อมายังตาอีกข้าง การรักษา รักษาตามลักษณะอาการของโรค เนื่องจากเป็นเชื้อไวรัสยังไม่มียาฆ่าเชื้อโดยตรง ถ้ามีขี้ตามากก็หยอดยาปฏิชีวนะ มีไข้ เจ็บคอ ก็ใช้ยาแก้อักเสบร่วมกับยาลดไข้ ยาลดปวด พยายามรักษาสุขภาพ พักผ่อนให้มากๆ โดยเฉพาะการใช้สายตาในช่วงที่มีอาการตาแดงอย่างรุนแรง ไม่ควรทำงานดึก ควรนอนให้เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องปิดตา ยกเว้นมีกระจกตาอักเสบ เคืองตามาก จึงปิดตาเป็นครั้งคราว ไม่ควรให้เชื้อไวรัสแพร่กระจาย ควรงดการใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกัน ทุกครั้งที่จับตาควรล้างมือให้สะอาด ผู้ป่วยไม่ควรลงเล่นน้ำในสระ จะแพร่กระจายเชื้อไวรัสไปในน้ำได้ การป้องกัน ล้างมือด้วยน้ำสบู่ให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่คลุกคลีใกล้ชิดหรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย ถ้ามีฝุ่นละอองหรือน้ำสกปรกเข้าตา ควรล้างตาด้วยน้ำสะอาดทันที อย่าปล่อยให้แมลงหวี่หรือแมลงวันตอมตา หมั่นดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น เสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ให้สะอาดอยู่เสมอ ผู้ป่วยโรคตาแดงควรหยุดเรียน หรือหยุดงานรักษาตัวอยู่ที่บ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้โรคตาแดงลุกลาม หรือติดต่อสู่คนอื่น ดิฉัน สุดารัตน์ รังควงศ์ รายงาน
พ่อมานี่หน่อย
ว่าไงลูก
พ่อตาเป็นอะไรไม่รู้คันมากเลยอะ
เออทำไมตาแดงอย่างนั้นวะน่ะอันนี้พ่อก็ไม่รู้ว่าเป็นไรแต่น่าจะเป็นตาแดงงั้นเดี๋ยวลองไปหาคุณหมอดีกว่า ไปเลยไหมโอเคไปเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้อยหน่าค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นอะไรมาคะ
ลูกผมเขาตาแดงๆอะครับข้างนี้เห็นตื่นมาแล้วก็ตาแดงเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อ๋ออันนี้เป็นนานหรือยังอะคะ
เป็นเมื่อเช้าค่ะ
อ๋อแล้วได้ขยี้ตาไหมคะ
ขยี้ค่ะ
ล้างมือไหมคะตอนขยี้
ไม่ได้ล้างค่ะ
อ๋อเดี๋ยวหมอขอดูตาหน่อยนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตนะคะ ก็เบื้องต้นนะคะมีอาการตาแดงแล้วก็มีขี้ตามากนะคะเบื้องต้นนะคะหมอวินิจฉัยว่าน้อยหน่านะคะน่าจะติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคตาแดงนะคะก็เดี๋ยววันนี้หมอจะสั่งยาหยอดตาให้ไปหยอดก่อนเนาะแล้วก็ช่วงนี้หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกให้พี่พยาบาลเขาปิดตาให้เนาะเพื่อป้องกันไม่ให้เราขยี้ตาแล้วก็ช่วงนี้งดใช้สายตาไปก่อนนะคะอย่าขยี้ตาบ่อย ค่ะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวน้อยหน่าทำไมเธอถึงปิดตาล่ะ
เราเป็นโรคตาแดงอ่ะ
มันติดกันง่ายนะทำไมเจี๊ยบไม่ติดอ่ะ
เจี๊ยบล้างมือบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยสัมผัสตัวเราด้วยมั้งก็เลยไม่ติดอ่ะ
เราเล่นนะตั้งต่อยที่จุกต่อยหน้ากันไหม
เออ โอ้ยิ่งถูกมามามึงมา เดี๋ยวดู โอ้ย มา เรากลับก่อนนะไปเจี๊ยบ ไปเจอกันนะ
โอเคบ๊ายบาย
โทษที
อุ้ย ขอโทษแล้วไอติมมันกลับมากินได้ปะวะ
ไปเถอะนั่นน่ะปะ
เฮ้ยชนแล้วหนีเหรอ
ก็ขอโทษไปแล้วไงไอ้อ้วน
อ้วนบ้านมึงสิอย่างกูอ่ะเคลกจำมั่มเว้ย สวยตายมึงอ่ะอีโจรสลัดตาเดียว
แม่งสี่ตาเดียว
แหมน้อยนาจะหนีไปไหนวะ
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียวนอกจาก
โอ๊ยใครวะ มึงมาทำอะไรแถวนี้วะ
กูเอาหนังยางมาแล้วขอกูเล่นด้วยคนดิ
พวกกูอะไม่เล่นกับคนที่ไม่เป็นตาแดงเว้ย ถ้าเกิดมึงอยากเล่นอะโน่น พวกผ้าปิดตากูนึกว่าแจ็คสเปโร่ มึงอยากเข้าแก๊งพวกกูมากใช่ปะ ถ้างั้นอะ มึงต้องมาพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชาย มึงต้องมาเป็นตาแดงกับพวกกูอย่างเงี้ย เข้าใจปะ
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเรา เคล้าคลอกันคงนิรันดร์จนฟ้าดิน
ต้นข้าวมาเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาล ลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน
คันนาก็คือเวที เวทีก็คือคันนา ก้านกล้วยเป็นกีตาร์ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์
เอาไม้ฟืนมาเป็นไมโครโฟน บางคนก็เป็นหางเครื่อง หางเครื่องทยอยกันมา บางคนก็เคาะกะลา บางคนก็เคาะกะลามีดอกชบาเป็นพวงมาลัย สมชายเป็นคนตีกลอง สมปองเป็นน้องสมชาย นักร้องก็มีมากมาย โฆษกก็มีมากมาย
สบายสบายสนุกจริ เอาแรงขึ้นมา ฟังน้ำมีเพลง ร้องกระเดงมาเลงมาไลไม่เสียสตางค์เอาเสือมาปูมาดูมาฟังแต่ละแรงแต่เอาแต่ละแรงแต่แต่ละแรงแต่
อ้าวเจี๊ยบมาเล่นด้วยกันสิ เย้ เจี๊ยบดึงผ้าเราทำไมอ่ะทำแบบนี้ทำไมอ่ะเจี๊ยบดึงผ้าเราทำไมอ่ะเจี๊ยบดึงผ้าเราทำไมเจี๊ยบดึงผ้าเราทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เตะบอลที่เดิมนะเว้ย
เจี๊ยบเป็นไรวะ พ่อกลัวบอกว่าผู้หญิงอะโกรธง่ายหายเร็วมาแกล้งมันใหม่พรุ่งนี้ยังได้เลยเว้ย
เจี๊ยบน้อยหน่าเขาได้บอกหรือยังล่ะว่าเขาจะย้ายบ้านแล้วนะวันพรุ่งเนี้ย
ทำไมไม่ปลุกอ่ะ เฮ้ยมึงตามมันหาไป ไปเพื่อนไป โอ้ย
กูไปไม่ไหวแล้วเจี๊ยบเพื่อน กูเจ็บตาว่ะเพื่อน
แล้วทุกคนก็ต้องไปหาหมอ เพราะเริ่มทนกับอาการตาแดงไม่ไหว เรื่องของผมกับน้อยหน่า กลายเป็นความทรงจำสีจางๆ หรือจริงๆแล้ว ผมอาจจะสวยกว่าน้อยหน่ามั้งครับ
Conjunctivitis หรือโรคตาแดง จากเรื่องแฟนฉันตาแดง น้อยหน่าตื่นเช้ามามีอาการคันตา มีขี้ตามาก ตาแฉะ เมื่อไปหาหมอ หมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคตาแดง น้อยหน่าไปโรงเรียนเล่นกับเพื่อน ใช้ของร่วมกัน จึงทำให้เพื่อนคนอื่นติดโรคตาแดงมาด้วย ธรรมชาติของการเกิดโรค กระบวนการการเกิดโรค 1. เอเจนต์ของการเกิดโรค คือ เชื้อไวรัสชนิดอะดีโนไวรัส 2. Reservoir แหล่งขังโรค คือผู้ป่วยที่มีอาการ clinical case เป็นกลุ่มที่มีโอกาสแพร่กระจายเชื้อสู่ผู้อื่นได้น้อยที่สุด
3. Modes of escape คือ ตา เช่น ขี้ตา น้ำตา หรือสารคัดหลั่งจากการไอจามใส่ตากัน 4. Modes of transmission เป็นการแพร่เชื้อโดยทางตรง การสัมผัสจากสารคัดหลั่งที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่ เช่น ขี้ตา น้ำตา 5. Mode of entry เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายทางตา Host กลุ่มใดและประเภทใดที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ Host คือกลุ่มอายุ 10-12 ปี มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากที่สุด เนื่องจากเป็นวัยที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ดูแลสุขอนามัยและรับผิดชอบตัวเองได้ไม่ดีพอ ทำให้คนมีภูมิไวรัสเพิ่มมากขึ้น เป็นผลให้เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพมากขึ้นอีกด้วย Environment ลักษณะใดและประเภทใดที่เกี่ยวข้องหรือทำให้เกิดโรค Environment ที่ทำให้เกิดโรคตาแดง เป็นลักษณะสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพ Physical Environment เช่น ฤดูกาล ซึ่งโรคตาแดงจะมีการระบาดมากที่สุดในช่วงฤดูฝน ระยะของการเกิดโรค ช่วงเวลา 1-2 วันแรกจะเริ่มมีอาการเยื่อบุตาที่คลุมภายในหนังตา และคลุมตาขาวเกิดการอักเสบ บวม เคืองตามาก น้ำตาไหล เจ็บตา มักจะมีขี้ตามากร่วมด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นที่ตาข้างใดข้างหนึ่ง ยกเว้นจะติดเชื้อพร้อมกัน การติดเชื้อมักมีอาการมากในช่วง 4-7 วันแรก แต่จะหายได้เองในเวลาประมาณ 7-14 วัน ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อน เหตุของการเจ็บป่วย การถ่ายทอดโรค อาการ โรคเยื่อบุตาอักเสบ หรือโรคตาแดง เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ติดเชื้อ ภูมิแพ้ ถูกสารเคมี ชนิดที่พบได้บ่อยและติดต่อกันได้ง่ายมาก คือ โรคเยื่อบุตาอักเสบจากเชื้อไวรัสชนิดที่พบมากที่สุด คือ อะดีโนไวรัส เฮอร์ปิสไวรัส เอนเทอโรไวรัส และคอกแซกกี การติดต่อ สามารถติดต่อทางน้ำตา ผ่านทางการสัมผัสโดยตรงจากมือ หรือของใช้ และไปสัมผัสตาของอีกคน ถูกน้ำสกปรกเข้าตา ไม่ติดต่อทางการมอง ทางอากาศ หรือรับประทานอาหารร่วมกัน ซึ่งมักเกิดการระบาดในชุมชนที่มีคนอยู่ร่วมกัน เช่น โรงเรียน สถานรับเลี้ยงเด็ก สถานที่ทำงาน สระว่ายน้ำ เป็นต้น สามารถพบผู้ติดเชื้อได้ทุกช่วงอายุ อาการของโรคตาแดงอาจเกิดกับดวงตาข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้างก็ได้ ในกรณีที่เป็นสองข้าง ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการดวงตาข้างหนึ่งก่อน แล้วจึงลามไปอีกข้างภายใน 2-3 วัน อาการของโรคตาแดงที่พบได้ ตาแดง ปวดตาเล็กน้อย น้ำตาไหล คันตา เคืองตา รู้สึกเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมในดวงตา เปลือกตาบวม อาจพบตุ่มเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วไป ลักษณะของการกระจายของโรค การกระจายของโรคเป็นแบบ propagated so โรคที่เกิดการระบาดขึ้นอย่างแพร่กระจายไปในระยะเวลาอันยาวนาน เนื่องจากมีการถ่ายทอดเชื้อจากแหล่งรังโรคไปสู่ผู้อื่น ผลการตรวจทางคลินิก ผลการตรวจทางคลินิกพบอาการของผู้ป่วยโรคตาแดงจากเชื้อไวรัส ได้แก่ ตาแดง อาการน้ำมูกไหล คันตา และระคายเคืองตา ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ พบว่าการระบาดของโรคตาแดงครั้งนี้ เกิดจากเชื้อคอกเซงกีไวรัส สอดคล้องกับการระบาดของโรคนี้ทั่วโลก ที่มักเกิดจากไวรัสชนิดนี้ โดยอาการหลักคือตาแดง คิดเป็น 100% น้ำมูกไหลคิดเป็น 97.78% ระคายเคืองตาคิดเป็น 86.67% ปวดตาคิดเป็น 8% ปัจจัยที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคนี้ คือการเล่นกับคนป่วย OR เท่ากับ 6.52 หรือคิดเป็น 95% CI เท่ากับ 2.78 ถึง 15.28 และการอาบน้ำหรือใช้อ่างเดียวกับคนป่วย OR เท่ากับ 5.80 คิดเป็น 95% CI เท่ากับ 2.74 ถึง 13.94 ซึ่งแสดงว่าการติดต่อในครั้งนี้เกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดโดยตรงระหว่างบุคคล และการติดต่อทางอ้อมผ่านแหล่งน้ำที่ใช้ร่วมกันซึ่งการอยู่ร่วมกับผู้ป่วย เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ การรักษาหรือดูแลผู้ป่วย ใช้ยาปฏิชีวนะหรือน้ำตาเทียมตามแพทย์สั่ง ไม่ควรหยอดข้างที่ไม่เป็น เพราะจะเป็นการแพร่เชื้อไปยังตาอีกข้าง ไม่ควรใช้ยาร่วมกับผู้อื่น ถ้าอักเสบมาก แพทย์อาจให้ยาลดการอักเสบ รับประทานยาแก้ปวด หากเจ็บหรือเคืองตามาก หากมีขี้ตา ให้ใช้สำลีชุบน้ำสะอาดแล้วเช็ดบริเวณเปลือกตา งดใส่คอนแทคเลนส์จนกว่าจะหายอักเสบ การป้องกัน 1. แยกผู้ป่วยจากการแพร่เชื้อ โดยหยุดเรียน หรือหยุดงาน และกักตัวในที่พักอาศัย 2. ไม่จับบริเวณดวงตาหรือขยี้ตา 3. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น 4. ล้างมือฟอกสบู่บ่อยๆ ครั้ง มาตรการป้องกันและควบคุมโรค สำหรับประชาชน หลีกเลี่ยงการคลุกคลี ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้ป่วยที่มีอาการตาแดง ควรล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ ก่อนเอามือสัมผัสหรือขยี้ตา ใบหน้า ถ้ามีฝุ่นละอองหรือสิ่งสกปรกเข้าตา ควรล้างตาด้วยน้ำสะอาดทันที รักษาความสะอาดของร่างกาย สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวต่างๆ สำหรับโรงเรียนสถานประกอบการหรือเรือนจำ ให้ผู้ที่มีอาการป่วย หยุดเรียน หยุดงาน ลาป่วยอย่างน้อย 3 วัน หรือแยกผู้ป่วยในพื้นที่เฉพาะลดการแพร่เชื้อ จัดให้มีสถานที่สำหรับล้างมือพร้อมสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ถ้าพบผู้ป่วยที่มีอาการป่วย ตาแดงหลายราย แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ทันที เพื่อควบคุมโรค เจ้าหน้าที่สาธารณสุข สอบสวนการระบาดผู้ป่วยกลุ่มก้อนของโรคตาแดง ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์โรค และการป้องกันโรคตาแดงในช่วงที่มีการระบาด กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ